BEATActive ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ พร้อมเปิดให้บริการมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา กลุ่มบริษัทพิรัตบุรีกรุ๊ป หรือ บี บี จี เปิดตัว BEATActive ซึ่งเป็น Sport Entertainment สุดพรีเมียม โดย ห้าสิบห้า กิจกรรม บนพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร พร้อมจับมือกับไทยไฟฟ์เปิดตัวไทยไฟฟ์ไฟสปอร์ตในช่วงปลายปีนี้ เดินหน้าจัดการแข่งขันมวยไทยคาดเชือกระดับสากล ไทยไฟท์ลีก รองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ตอกย้ำความสำเร็จจากยอดขายบัตร Early Bird Sold Out ในงานมหกรรมท่องเที่ยวไทย พร้อมสำหรับนักเรียนการจัด team building นักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ รวมถึงเปิดรับพันธมิตรทางธุรกิจที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้าง community เพื่อสุขภาพ ทั้งร้านค้า ร้านอาหาร บริการ รวมถึงการร่วมกันสร้างแบรนด์ควบคู่กับกิจกรรมในโครงการค่ะ
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากที่มี BEATActive เกิดขึ้น คือขอบคุณจริงๆที่มี BEATActive เกิดขึ้นเพราะว่ารู้สึกว่าคือหลังจากโควิดมาค่ะ มันทำให้มีอะไรหลายอย่างมากที่เราไม่สามารถที่จะทำได้ที่เราอยากจะทำไม่ว่าจะเป็นทั้งกีฬานะคะ หรือว่า adventure ต่างๆอะไรเงี้ยแต่วันนี้ทุกอย่างอ่ะถูกรวบรวมเอาไว้ที่นี่หมดแล้วอะไรเงี้ยไม่มีอะไรที่เราอยากทำแล้วเราไม่ได้ทำอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ สกีอย่างเงี้ย โควิดมันปิดใช่ไหมคะ เราแบบมันเราไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ เราไม่สามารถที่จะซ้อมสกีได้อะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เราห่างหายไปนาน สองสาม ปี กลับไปอีกทีนึงอะฝีมือเราก็จะตก เราก็ต้องไปเริ่มนับใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เขามีสกีสโนว์บอร์ด มีทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับเรื่องของกีฬา ที่นี่จะเป็น hiking เป็นอะไรต่างๆนานาทุกอย่างมีหมดเลยแบบ happy สุดๆ
ต่อยมวยอะไรก็ยังก็ยังมีเหมือนกัน
อ๋อต่อยมวยนี่คืออยู่แล้วสำหรับที่นี่ใช่ อะไรคะ โอเค
ติดไมค์นิดนึงค่ะ
ลืมเนาะอืมนะคะ
เรียกว่ามันครบขนาดไหนครับพี่เกศออกมาปุ๊บก็ได้กันความ
คือมันครบทุกอย่างสำหรับเกรซนะ พอรู้ว่ามีที่นี่ก็คือดีใจมากเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคที่เดียวมันแบบมันเป็น one stop service มันจบเลยสำหรับเรื่องของกีฬาการออกกำลังกายหรือว่า adventure ต่างๆเกรซว่าเกรซว่าแบบหลายๆคนก็คงแบบจะชอบเหมือนกัน โดยเฉพาะแบบผู้ชายหลายๆคนน่าจะแบบ happy อะมาที่นึงแล้วได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมใช่
เรียกว่าเดินทางง่ายรถไฟฟ้าก็มีที่จอดรถก็กว้าง่
ใช คือเดินทางสะดวกด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยยิ่งรู้สึกว่าอุ้ยฟินดีมาก บอกเขาแล้วว่าเจอแน่เลย เจอฉันสิงอยู่แถวนี้แน่นอน
อ่าฮะอ่ะฝากนิดนึง
ใช่ ก็ฝากด้วยนะคะกับ BEATActive นะคะเกรซเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เป็นแบบเป็นชาว Active เหมือนกันกับเกรซเนี้ยก็น่าจะชอบที่นี่รวมถึงคนที่ใครที่รักกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามที่เนี่ยเขามี support ทุกอย่างหมด แล้วก็เป็น one stop service ที่เกี่ยวกับเรื่องของกีฬา adventure อะไรเงี้ยต่าง ๆ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพด้วย ก็มากันได้ค่ะ